โอเค พี่ดูพร้อมไหมคะพี่
พร้อมครับ
โอเค พร้อมค่ะ ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้เรามาเจอท่านผู้ชมต้นเดือนพฤษภาคมนะครับอย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไว้แล้วว่าในเดือนพฤษภาคมนั้นรายการเจาะใจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับเป็นการเปลี่ยนแปลงตามสภาพของโลกของสังคมเพื่อให้รายการนั้นมีความเข้มข้นลึกซึ้งขึ้นทั้งเรื่องของสาระทั้งเรื่องของความสนุกสนานเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอแนะนำพิธีกรคนใหม่ของรายการเจาะใจที่จะมาร่วมทำงานกับผมสองคนครับขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของเจาะใจครับ
สวัสดีครับพี่ดู สวัสดีครับพี่ดูครับ
สวัสดีครับ ถ้าจะนับกันไปนะครับนี่คือพิธีกรคนที่สิบและคนที่สิบเอ็ดของรายการเจาะใจที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ฮะ
แต่ว่าอย่างที่ใครก็ตามที่เป็นแฟนของรายการเจาะใจอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าน้องเคนโดกับน้องสิงห์เนี่ยทั้งคู่เคยเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแล้วก็เป็นตอนที่ท่านผู้ชมหลายท่านชื่นชอบด้วย
เหรอฮะ
แต่ว่าเผื่อใครไม่ได้ดู เผื่อใครไม่ได้ดูก็อยากให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับน้องสิงห์ก่อนแล้วกัน
ครับผมก็สวัสดีครับ สิงห์นะครับวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับผม ดูรายการเจาะใจมาตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมตั้งแต่พี่ดูยังอายุเท่าผม
ครับ
ได้ข่าวว่าตอนพี่ดูเริ่มก็อายุเท่ากันผมยี่สิบหกปีพี่ดูก็
ยี่สิบหกตอนนั้น
ยี่สิบหกปีแต่ว่าคุณดำรงตอนนั้นอายุห่างกับพี่ดูเท่าไหร่ฮะ
ตอนเริ่มผมอายุยี่สิบหกคุณดำรงแก่กว่าผมยี่สิบปีประมาณสี่สิบหก
โอ้นี่ก็เท่ากันเลย
ครับตอนนี้คุณยี่สิบหกผมสี่สิบเจ็ด
อ่าห่างกันยี่สิบเอ็ดปี
เออสวัสดีนะหลอน
<laughs> เดี๋ยวอีกยี่สิบปีผมก็ไปยืนตรงนี้อ่าน้องใหม่ของรายการเจาะใจนะครับ
อ่า อ่าอะไรอย่างนั้นประมาณอย่างนั้น
แล้วก็ ทำพิธีกรมาก็หลายรายการแล้วครับผม
เห็นบอกว่าทำมาเป็นสิบรายการ
อ่านี่จะน่าจะรายการที่สิบเอ็ดหรือสิบสองครับ
โอ้
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนกับได้รับโปรโมชั่นนะฮะเอ่อจากทำรายการเล็กน้อยคนดูเยอะบ้างน้อยบ้างอะไรว่านไปมารายการที่เข้าถึงมหาชนอย่างเจาะใจนี่ก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นการเลื่อนขั้นครั้งใหญ่ในสายอาชีพของตัวเองครับ
ฮะ ครับ ครับ
แต่มันก็เหมือนกับ เล่นกีฬาฮะเพิ่งเจอทีมใหม่ก็เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากันไปเรื่อยๆครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ดูด้วยนะครับผม
น่า ยินดีครับยินดีครับน้องสิงห์นี่ถ้าหากคนรุ่นใหม่คงจะรู้จักแต่ถ้าคนรุ่นเก่าจะรู้จักพ่อกับแม่เป็นอย่างดีผมอ่านงานเขียนของคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็ดูหนังที่คุณแม่แปลบทภาคมาเยอะมากรวมทั้งวรรณกรรมบางอันที่คุณแม่เขียน
ครับผม
ก็ก็ชอบมากนะครับก็ก็เป็นต้องใช้คำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเป็นชายหนุ่มที่มีแง่คิดในเรื่องการดำเนินชีวิตในเรื่องของสังคมที่น่าสนใจมากทีเดียวตอนนั้นที่มาออกเป็นอย่างนั้นอ่ะน้องเคนโดครับ
ครับก็สวัสดีก่อนนะครับเคนโดครับเกรียงไกรมาศพจนสุนทรนะครับก็
ครับ
ส่วนมากจะอยู่ในวงการวิทยุครับก็จัดรายการมาประมาณ สิบสอง ปีนะฮะ
ดีเจเคนโด
ดีเจเทวดานี่แหละครับพี่ดู
ครับมันตั้งเองครับ เพิ่นตั้งเองว่าเพิ่นเป็นดีเจเทวดาครับ
ตอน คนฟังตั้งให้ครับพี่ดูไปไปมาๆก็เลยกลายเป็นฉายาดีเจเทวดาตอนนี้อยากมาเป็นพิธีกรเทวดาเหมือนพี่ดูบ้าง
ครับ โอ้ผมไม่เป็นครับผมเป็นพิธีกร
มาถึงก็เริ่ม เลียกันแล้วนะ
ซัดซะเปียกเลยเนี่ย
เปียกเลยครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆชาวเจาะใจก็อย่างที่น้องสิงห์บอกครับเห็นรายการนี้ตั้งแต่
อ่า เอาอีกแล้ว
เด็กๆครับตั้งตั้งแต่ผมอยู่ต่าง
มาอีกคนแล้ว
ตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดอยู่หนองคาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีหลังรับแก่ๆใกล้ๆกันมาหน่อยได้ไหม
แต่พี่ดูหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับ
คือแต่วันนั้นที่ผมที่ผม
อ้าวใช่ครับ
เฮ้ยแต่วันนั้นที่ผมดูพี่ดูวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมไซส์เท่าเดิมแต่มีเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็คือประสบการณ์ที่มันมากขึ้นก็อยากอยากใช้เวทีนี้ครับหลังจากประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
สิบสอง ปีประตูที่เปิดต้อนรับใหม่ก็คือประตูเจาะใจครับแล้วผมจะใช้ประตูนี้เปิดสู่สังคมทั้งประเทศแล้วก็จะนำประสบการณ์ทั้งหมดรวมกับน้องสิงห์รวมกับพี่ดูแล้วก็
ครับ ครับ
สิ่งต่างๆที่ประชาชนสนใจนำมาเล่าสู่รายการเจาะใจให้เกิดประโยชน์มากที่สุดฮะ
อืมมาใหม่มันต้องมีของให้ดูเขาเขาบอกว่าเป็นดีเจที่แบบว่าต่างจังหวัด
ฮะ
เป็นคนหนองคาย
ก่อค้นบันนอกหนองคายนี่แหละครับแต่เห็น
โอ้ยบ้านนอกหลาย
ว่าพรือ
แต่แต่อัน
ๆว่า
อันอันนี้ใต้นะฮะอันนี้ใต้
ใต้ใต้
ผิดผิด
อันนี้ใต้
เขาใต้
เด็กใต้ฮะเด็กใต้
เห็นผมแบบว่าอีสานแบบนี้ผมก็อินเตอร์ครับ
มีอย่างครับ
อย่างน้อยก็มีแบล็คเบอรี่ครับ
โอ้ยมีโทรศัพท์มามา
โอ้
ใครๆเขาก็มีกัน
แดงเถือก
ผมผมจะโทรหาเพื่อนผมหน่อย
ในรายการเลยเหรอ
แน่นอนครับ
อ่าลองดูฮะ
เป็นเซอร์ไพรส์ซึ่งเป็นแขกรับเชิญแบบอินเตอร์นิดนึง
ใช่ครับเพื่อนพี่
โอ้โอเค
ฮะ Hello hi
เขามีแขก
yeah how
เขาเขาว่าไงเขาว่าไงเขาว่าไงแปลเลยแปลแปลท่านผู้ชมจะได้รู้เขาว่าไง
เขาว่าไงครับ
โมโหเรื่องให้บักสิงคุย
โอ้
ฝรั่ง
แล้วจะไปคุยทำไมล่ะ
ฝรั่งชื่ออะไร
ฝรั่งฝรั่งชื่ออะไร
คุณไฮครับคุณไฮ
คุณไฮ
คลาย
คลายคุณคลายคุณคลายคุณคลาย
คลายอ่ะ
มันจำสคริปต์ไม่ได้ครับเขา
คุณคลาย คุณคลาย
ฮัลโหลคลาย
เขาบอกให้ชื่อคลาย
ฮะ
Who am I
Who are you
อ๋อ
Why
What's my name
Your name
อ๋อโอเค
รู้เรื่องแล้วรู้เรื่อง
บายบาย
เออเขาว่าไงเขาว่าไง
อ้าวบาย
ไม่รู้
อ้าว
เจ เอส แอล Global Media ร่วมกับ แลคตาซอยครบรอบ สามสิบ ปี ภูมิใจกับการสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกหัวใจไร้ข้อแม้ เจาะใจ The Moment สอง โดยแลคตาซอย นี่ไม่ใช่แค่ทอล์กโชว์ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ชาร์จพลังของชีวิต และเปลี่ยนแปลงตัวเองจากจิตใต้สำนึก กับสุดยอดนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก คลายเมนาด มนุษย์ไร้แขนขาผู้ไม่เคยมีคำว่าข้อแม้
Don't make little excuses for, you know, the reasons why you want to give up and quit. You know, if you want something bad enough, then you go out there and fight for it.
ผู้ที่เคยร่วมรายการทอล์กโชว์ระดับโลกมาแล้ว ทั้งโอปราห์วินฟรีและแลลี่คิง จับมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาจิตใต้สำนึกมือหนึ่งของเมืองไทย กับหลักสูตร เอ็น แอล พี หลักสูตรระดับโลก เข็มทิศชีวิต ทิตินาถ ณ พัทลุง
ชั่วขณะเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนไปได้ตลอดทั้งชีวิต เลือกขณะพิเศษ The Moment ที่มอบความมหัศจรรย์ให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยม มีความสุข มีพลัง
หลอมทุกแรงบันดาลใจด้วยหลักคิดในพุทธศาสนากับพระนักเทศน์และนักสอนพระมหาสมปอง
การที่เราจะทำความดีอะไรก็แล้วแต่อย่าไปหวั่นไหวแล้วไปให้ถึงจุดหมายนั้น
มาสร้างหัวใจให้ไร้ข้อแม้ No limit no excuses กับการให้โอกาสในตัวคุณได้พบกับช่วงเวลาที่พิเศษในชีวิตจากบุคคลเหล่านี้ สกาล่า สี่ มิถุนายน เจาะใจ The Moment สอง โดยแลคตาซอย มาร่วมกันสร้างคุ้มพลังแห่งแรงบันดาลใจด้วยหัวใจไร้ข้อแม้ เริ่มขายบัตร เจ็ด พฤษภาคม ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สนับสนุนโดยแลคตาซอยครบรอบ สามสิบ ปี ขอมอบช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคน
ท่านผู้ชมก็คงได้ทราบแล้วนะครับ ที่เมื่อกี้เราทำเป็นโทรไปโทรมาเรื่องราวมันเป็นอย่างไร มันก็คือเรื่องของเจาะใจ The Moment ภาค สอง โดยแลคตาซอยครับหลังจากที่
พวกเราพูดกันรู้เรื่องมากเลยนะฮะ
<laughs> หลังจากที่ภาคหนึ่งประสบความสำเร็จท่านผู้ชมได้ติดตามชมเป็นการทอล์กโชว์แบบสดๆได้รับความรู้ได้รับสาระแล้วก็ได้รับความสนุกสนานไปแล้ว
ครับ
ภาค สอง โดยแลคตาซอยต้องติดตามต่อครับว่ารับรองว่าดีไม่แพ้ภาคหนึ่งอย่างแน่นอนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการเจาะใจนะครับ มาถึงวันนี้รู้ว่าเป็นคิวของน้องสิงห์ก่อน
ครับผมคือปกติรายการเจาะใจเราก็จะสัมภาษณ์คนคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แล้วก็เรื่องราวเหล่านั้นก็จะออกมาจากปากคนคนเดียวแต่ว่ารอบนี้เราอยากจะเจาะลึกพูดเรื่องอะไรเราอยากไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยคนที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นจากนี้เนี่ยผมก็จะรับหน้าที่ลงไปซุ่มไปขยี้ประเด็น
ครับ ครับ โอ้โห
ตามที่ต่างๆยังไงก็ตามก็คือถ้าเห็นผมไป
ฮะ
ซุ่มอยู่ตามที่ต่างๆไปพูดคุยเนี่ยแปลว่ากำลังทำหน้าที่ในรายการเจาะใจอยู่
อย่าแปลกใจที่เจอคุณสิงห์ไปซุ่มตามที่ต่าง
อืม
ใช่ครับผม
ๆนะฮะ
ในขณะที่พี่เคนโดทำไง
ของของสิงห์ไม่ต้องแปลกใจแต่ของผมต้องแปลก
ครับ
ผมจะไปปฏิบัตินะฮะเรียกว่าลงไปลงพื้นที่แล้วก็ทำเอง ประชาชนอยากที่จะรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้มันรู้สึกยังไง และไปสัมผัสแล้วมันให้รสชาติยังไงกับชีวิต
อืม
ผมจะเป็นคนปฏิบัติ
คนนี้ คนนี้ไปต่อจิ๊กซอว์สิ่งรอบๆตัว
ครับ
ไปคุยกับคนอื่น
แล้วคุณเป็นคนเข้าไปทำเลย
ฮะ ถูกต้องครับ
โอเค
แล้วกันฮะ
อ๋อ
ครับ
อ่ะครับผมและก็นำมาสู่ประเด็นในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เพิ่งผ่านมาไม่นานแต่ว่ายังคงสร้างความสะพรึงกลัวให้กับผู้คนในกรุงเทพอยู่
ฮะ ครับ ครับ
นะครับในวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมามีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนองเลือดกลางกรุง
ใช่ครับ
มีการจี้ รถแคมรี่เอาตัวประกัน และมีการฆ่ากันตำรวจกับแท็กซี่นะครับผมเราจะมาเจาะประเด็นนี้กันในวันนี้ครับ
มีการฆ่า
สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเกิดเหตุคนร้ายจี้ชิงรถโตโยต้าคามรี่จากซอยบางกลวยจังหวัดนนทบุรีแล้วหลบหนีมาในเส้นทางสุรินทร์ข้ามสะพานกรุงธนแล้วเข้าถนนสุโขทัยพอถึงแยกขัตติยานีได้ก่อเหตุแทงตำรวจที่อยู่ในป้อมจราจร ยี่สิบ แผลก่อนชิงปืนและจ่อยิงตำรวจหนึ่งนัดเสียชีวิต จากนั้นคนร้ายได้ยิงแท็กซี่พลเมืองดีที่พุ่งรถขวางรถคนร้ายเสียชีวิตอีกหนึ่งราย ท้ายสุดใช้ปืนจี้แพทย์หญิงที่จอดรถตรงที่เกิดเหตุหลบหนีต่อไประหว่างทางได้ขับรถพุ่งชนตำรวจที่โบกสกัดบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายในที่สุดตำรวจตัดสินใจวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายตรงแยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยสาดกระสุนกว่า สามสิบ นัดเพื่อระงับเหตุปรากฏว่าคนร้ายเสียชีวิต ส่วนแพทย์หญิงซึ่งตำรวจทราบภายหลังว่าถูกจี้เป็นตัวประกันอยู่ในรถนั้นถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บสาหัส
นี่คือเส้นทางที่คนร้ายขับมานะครับ หลังจากที่ได้ชิงรถจากร้อยตรีวิชัย เวลา สิบโมงยี่สิบนาทีก็โทรแจ้งตำรวจว่าโดนจี้รถไปนะครับตำรวจก็เริ่มตั้งด่านสกัดตามเส้นทางนี้อย่างรวดเร็ว
คำถามคือนี่เป็นวางแผนไหมครับเป็น killing zone ไหมครับว่าเมื่อถึงตรงนี้แล้วจะจัดการ
เหตุการณ์ตัวเนี้ยมันไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ลูกหลงไปโดนประชาชน
แต่รู้ว่าโดนยิง
มันมันรู้สึกได้คือแบบมันปุกปุกเงี้ยเหมือนมีอะไรทะลุท้องอ่ะ
ครับผม โอ้
หันกลับไปจะบอก
ครับ
เห็นเขาเสียชีวิตพอดี
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ เป็นจุดสุดท้ายที่ตำรวจได้สกัดจับและมีการวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปพูดคุยกับประชาชนรวมไปถึงพูดถึงผู้ที่ได้เห็นเหตุการณ์นะครับ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
กระสุนรอบทั้งคันเลย ตรงนี้ตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับผู้การครับในแผนมันเป็นยังไง
คือ คือคืออย่างนี้ครับกระสุนเนี่ยท่านจะดูได้ว่ากระสุนมันเยอะ
ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวกันต่อไปพบกับเจาะใจปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานครับ
เจาะใจปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม โดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน
สวัสดีครับพี่ดูและก็คุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับ ทุกวันนี้นะครับโลกของเรานั้นต้องพบกับปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงภัยพิบัติจากธรรมชาติ ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกิดจากการใช้พลังงานของพวกเรากันอย่างมากมาย ดังนั้นนะครับกระทรวงพลังงานจึงมีการดำเนินนโยบาย เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับคนไทย ได้รู้คุณค่าและใช้พลังงานอย่างประหยัดครับ โครงการสร้างขุมกำลังบุคลากรด้านการอนุรักษ์พลังงาน Building Energy Award of Thailand สองพันสิบ หรือ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จึงเกิดขึ้น นับเป็นการแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย ซึ่งจะเชิญชวนอาคารที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยจำนวน สิบเจ็ด บวก สอง อาคารเข้าร่วมแข่งขัน โดยอาคารที่เข้าร่วมนั้นมีอยู่ หก ประเภทด้วยกันนะครับ คือ ศูนย์การค้า โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย ผู้ผลิตรายการ สื่อสารมวลชน และโรงเรียน นอกจากผลการประหยัดพลังงานแล้ว ยังเป็นการพิสูจน์ได้ว่าเทคนิคต่างๆ เมื่อนำมาใช้ในสภาพภูมิอากาศแบบประเทศของเราแล้ว จะเกิดผลประหยัดได้มากน้อยเพียงใด ทั้งนี้ก็เพื่อให้อาคารต่างๆ ได้เกิดความมั่นใจ และอาจนำไปใช้ในอาคารของตนต่อไปในอนาคตครับ ผมว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะครับ ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ง่ายๆครับ เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ขอเพียงแต่คุณคิดว่าคุณอยากจะประหยัดพลังงาน การอนุรักษ์พลังงานเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัว คุณทำได้ทำเลย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ New Corolla Altis Beyond Definition ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย ทำอะไรด้วยกันก็ได้แค่อาทิตย์ละครั้งครอบครัวอบอุ่นแข็งแรงสารรักจาก เอ ไอ เอส กรุงศรี First Choice ช้อยเดียวที่ใช่ แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ดสูตรใหม่รวมวิตามิน บี แปด ชนิด